ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับเพื่อจะดูว่า แต่ละที่เนี่ยนะครับเมื่อมันเกิดเหตุแล้วนะครับมันจะมีความรุนแรงแค่ไหนนะครับคือเราทำนายแนวโน้มให้เกิดขึ้นล่วงหน้านะครับเพื่อเจ้าที่จะได้เตรียมความพร้อม ตอบโต้ให้ทันสถานการณ์นะครับ
ที่ผ่านมาที่เราทำมาละผลดีเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
เราพบว่านะครับเราทำผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะเน้นกลุ่มก็คือกลุ่มโรงงานนะครับทำน้ำแข็งและห้องเย็นนะครับที่ สะสมหรือใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็นซึ่งกลุ่มเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวทุกๆปีว่าจะมีการรั่วไหลตลอดนะครับเราก็รวมกลุ่มผู้ประกอบการนะครับจับอบรมทั้งความรู้ความเข้าใจถูกต้องในการใช้แอมโมเนียนะการทำแผนฉุกเฉินการฝึกซ้อมผลตอบรับมานี่ดีเกินคาดนะครับเขาก็นะครับก็คือมีการพัฒนาเรื่อยๆว่าอย่างเช่นอยากให้เรียนรู้การซ้อมเนี่ย ให้บ่อยครั้งมากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มนะครับศักยภาพนะในการจัดการเรื่องแอมโมเนียนะครับก็นะครับมีการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่าวิวัฒนาการของกลุ่มงานจัดการสารเคมีในกรุงเทพมหานครยังไงบ้างครับ
ครับการเปลี่ยนแปลงผมอยากเห็นก็คือมีเรื่องของตัว เครื่องมือทรัพยากรนะครับที่ใช้ในการตอบโต้มากขึ้นนะครับเพราะบางตัวที่ยังขาดก็คือเรื่องของอุปกรณ์ในการตรวจสอบสารเคมีนะอันนี้เป็นข้อจำกัดบางครั้งมันราคามันแพงแต่ว่าด้วย ความปลอดภัยของเจ้าที่เองความปลอดภัยของชุมชนเองนะครับก็ต้องมีเครื่องมือประเภทนี้อยู่นะครับแล้วก็รวมถึงการติดต่อสารงานนะครับระหว่างหน่วยนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้ยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่นะครับในการสื่อสาร ข้อมูลที่เป็นความเสี่ยงซึ่งกันและกันนะครับก็คือควรจะมี command room นะครับหรือศูนย์บัญชาการเหตุฉุกเฉินและ EOC เนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นภาพรวมของกทม นะครับเพื่อจะได้แชร์ข้อมูลเนี่ยนะครับออกมา และผู้บริหารได้ตัดสินใจใช้ข้อมูลได้ทันท่วงทีเวลาครับ
ท่านคิดว่าการมาประชุมกันวันนี้มันจะเกิดผลดีอะไรเกี่ยวกับการป้องกันภัยในกทมครับ
ก็รับรู้ว่าหลายหน่วยเนี่ยทำอะไรบ้าง นะครับมีบทบาทภารกิจอะไร มีเรื่องของเครื่องไม้อุปกรณ์อะไรนะครับซึ่ง พอเรารู้งี้ครับถ้าเรารวบรวมข้อมูลได้นะครับมีจุด center ที่ดีเนี่ยนะครับการจัดการภัยพิบัติเนี่ยของเมืองก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นฮะ
เช่นเดียวกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ยอมรับว่าจำนวนบุคลากรยังคงมีปัญหา หากเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นที่มีพื้นที่เท่ากัน แต่มีบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมากถึง 18,000 นาย กรุงเทพมหานครมีไม่ถึง 2,000 นาย
ครับในงานของสำนักป้องกันจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ภัยต่างๆเนี่ยมันก็มีมากนะครับแต่ก่อนในอดีตเนี้ยจากของตำรวจดับเพลิงเนี่ยเราอาจจะสโคปของงานเนี่ยอาจจะอยู่ที่การดับเพลิงอย่างเดียวในปัจจุบันนี้มันจะมีงานน้ำท่วมวาตภัยป้ายล้มอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยในส่วนนี้ด้วยครับเราคือพูดง่ายๆตอนนี้ เราพยายามที่จะปรับเข้ากับภัยที่ว่ามันปรับตัวขึ้นมาเราก็พยายามปรับที่จะตามภัยขึ้นไปแล้วก็มองอนาคตว่า อนาคตเนี่ยภัยอะไรที่จะเกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะมีเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเรื่องของทางด้านวิชาการเรื่องของการเตรียมกำลังคนแล้วก็ ปรับปรุงในส่วนต่างๆเนี่ยครับ
ที่ผ่านมาเราเจออุปสรรคในการทำงานยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วอุปสรรคในการทำงานนะครับอุปสรรคก็ผมคิดว่าอุปสรรคนี้อาจจะเป็นเรื่องของ จะว่าเรื่องของกำลังคนก็ว่าได้เพราะว่าเรามีจำนวนกำลังคนอยู่ประมาณสักเกือบ 2,000 คนนะครับเป็นภาคสนามนี่ก็ประมาณ 1,500 คนโดยประมาณนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเทียบกับของทางญี่ปุ่นเองนะครับที่ผมพอทราบคือญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่เท่ากันประมาณ 1,500 ตารางกิโลเมตร
ค่ะขณะนี้เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ทุกท่านเป็นลมไปก่อนนะคะ
แต่ว่าญี่ปุ่นมีเจ้าหน้าที่เกือบ 18,000 นายเรามีแค่ 1,500 นายนี่เกือบ 10 เท่า เราก็อาจจะต้องมีการ
ก็ อาจจะต้องเตรียมสรุปนะคะแล้วก็จะไปรับประทานข้าวที่ห้องเจ้าพระยา
เพิ่มในส่วนของนี้ด้วยแล้วก็ เรื่อง ของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยผมคิดว่าสำนักป้องกันโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเขามีความพร้อมใจเนี่ยได้แล้วเราก็ทำงานร่วมกับอาสาสมัครอยู่ด้วยนะครับ
แล้วกลับมาที่ห้องนี้ เวลา ใช้เวลา 45 นาทีทานข้าวนะคะ
ในปัจจุบันนี้ครับ
แล้วก็กลับมาที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ว่าจะลงมาเวลาบ่าย
มาดูในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครถือว่ามีความพร้อมมากไหมครับ
ก็เรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคิดว่าถ้าโดยในปัจจุบันนี้นะครับคิดว่าก็มีความพร้อมโดยพอสมควรแต่บางอย่างเนี่ยอาจจะมี
ขณะนี้นี่เกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยว พอได้สรุปประเด็นแล้วเนี่ยหลังจากท่านผู้ว่าแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะ
อะไรที่อยู่ในขั้นที่ว่า ยังเสียอยู่เราก็พยายามที่จะจัดซ่อมอยู่
เรียนเชิญทุกท่านให้อยู่ฟัง
นะครับ ถ้าในส่วน ในความคิดเห็นของผมนะครับเรื่องของ การพัฒนาอันดับแรกเนี่ยที่ต้องพัฒนาคือเรื่องของ เรียกว่าโรงเรียนดับเพลิงเลยแล้วกันตอนนี้เรายังไม่มีศูนย์หรือมี โรงเรียนดับเพลิงให้กับทางเจ้าหน้าที่ของเราเวลาไปฝึกเนี่ยเราก็ไปฝึกของศูนย์ต่างๆในประเทศนะครับซึ่งถ้าเรามีศูนย์ดับเพลิงเนี่ยเรามีส่วนกลางเพราะอย่างที่อื่นเนี่ยเขาจะมีอะไรครับผมว่านักเรียนดับเพลิงของฮ่องกงนักเรียนดับเพลิงของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างออกมาจากโรงเรียนนะครับแต่ถ้าเรามีในส่วนนี้เราสามารถที่จะพัฒนาในส่วนนี้ได้พัฒนาบุคลากรพัฒนายุทโธปกรณ์แล้วก็มีที่เก็บอุปกรณ์หรือว่าเราก็อาจจะให้อาสาสมัครเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับเราฝึกในมาตรฐานเดียวกันคือดับเพลิงรู้อะไรอาสารู้เหมือนกันเนี่ยการทำงานก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันผมคิดว่าน่าจะเรื่องโรงเรียนดับเพลิงน่าจะเป็น โจทย์ที่จะเป็นคำตอบที่น่าจะออกมาในช่วงนี้ครับ ครับ เรื่องตึกสูงจริงๆแล้วเนี่ยการดับเพลิงในที่สูงนะครับตามหลักการดับเพลิงคือเราต้อง เข้าไปจาก ใต้ตึกนะครับขึ้นไปช่วยเหลือที่สูงหรือว่าใช้ระบบเขาเรียกว่าระบบ การดับเพลิงในอาคารตามท่อต่างๆท่อยืนต่างๆนะครับคือแล้วเราก็เอาเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปข้างในคือเป็นการดับเพลิงที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดับเพลิงที่ดีที่สุดคือการดับเพลิงที่ต้องเข้าไปที่จุดเกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหรือคนที่มีหรืออาสาสมัครหรือใครที่มีใส่ชุดSCBA ในการป้องกันเข้าไปครับคือการดับเพลิงต้องเข้าไปที่จุดต้นเพลิงนะครับ
คิดว่าการมาประชุมในครั้งนี้จะ
การมาประชุมนั้นผมคิดว่ามันเป็นเหมือน kick off นะครับคือมันเป็นทุกคนเนี่ยมาถึงเวลาแล้วว่าทุกคนทุกสำนักเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกสำนักในกทมเนี่ย เขามี ศักยภาพที่เต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ที่ผมบอกว่าภัยต่างๆเนี่ยมันพัฒนาตัวของมันเอง ดังนั้นเนี่ยการที่สำนักป้องกันอย่างเดียวเนี่ยเราจะ คิดว่าสำนักป้องกันเนี่ยจะทำทุกอย่างมันคงเป็นไม่ได้บางทีเราต้องพึ่งสำนักอนามัยเพราะเขารู้เรื่องเคมีสำนักโยธามีเครื่องจักรกลหนักรู้เรื่องของโครงสร้างตึกเนี่ยเราต้องมาทำงานอะไรลักษณะนั้นคือมีการพูดคุย ผมคิดว่าการพูดคุยกันมา brainstorming การอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้คนแต่ละคนเนี่ยที่แต่ละสำนักเนี่ยมีใจที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ย เข้ามาทำงานร่วมกัน แล้วก็ได้รู้จุดยืนของกัน แล้วก็ร่วมกันพัฒนาไป ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ถึงแม้ว่าทุกหน่วยงานจะมีปัญหาในการทำงานไม่ว่าจะเป็นจำนวนของบุคลากรหรืออุปกรณ์ แต่หัวหน้าหน่วยแพทย์กู้ชีพวชิระพยาบาล เชื่อว่าการที่ทุกหน่วยงานเข้ามาประชุมร่วมกันในวันนี้ จะส่งผลดีในอนาคตอย่างแน่นอน
ในอดีตนะครับหน่วยแพทย์กู้ชีวิตวชิรพยาบาลเนี่ยนะครับจะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ทางด้าน pre-hospital care เป็นหลัก นะครับ แล้วตอนหลังเนื่องจากว่ามีผู้บาด บางครั้งเนี่ยเราไปในกรณีของสาธารณภัยบ่อยครั้ง ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลาเกิดเพลิงไหม้นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราไปถึงเนี่ยเป็นช่วงระยะต้นๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งช่วงแรกที่เราไปก็คือเราไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องมีผู้บาดเจ็บหรือเปล่า นะครับ แต่เมื่อเราไปถึงแล้วปรากฏว่าอย่างที่ว่าบางครั้งเนี่ยเหตุเพลิงไหม้มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็มีการพัฒนาของหน่วยงานขึ้นมานะครับ โดยส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมทั้งด้าน การดับเพลิงขั้นต้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือการดับเพลิงขั้นรุนแรง ในปัจจุบันเราสามารถที่จะทำหน้าที่ทางด้านเป็น firefighter หรือว่านักดับเพลิง แล้วก็ทำการ กู้ชีพกู้ภัย แล้วก็ช่วยเหลือในอาคารสูงได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในส่วนของทางด้าน ทางน้ำนะครับ เราก็มีเรือพยาบาลฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง มีความเร็วสูงนะครับ ช่วยในกรณีของ มีผู้ป่วยหรือผู้ป่วยฉุกเฉินต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่แม่น้ำนะครับ ซึ่งแม่น้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ เราก็สามารถไปได้หมดนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็เกิดในกรณีของเหตุเพลิงไหม้ของเรือโดยสารนะครับ แล้วก็มีผู้เจ็บป่วยนะครับ ในเรือ อาหารนะครับ ในเรือ ร้านอาหารนะครับ เราก็ได้ไปช่วย แล้วก็มีการส่งผู้ป่วยต่างๆนะครับ แม้กระทั่งในกรณีของช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างกรณียกตัวอย่างคือปี 53 นะครับ เราก็ได้ใช้เรือพยาบาลของเรานะครับ ในการช่วยลำเลียงผู้บาดเจ็บ ในเหตุการณ์นะครับนำมารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเราทำการเปิด ห้องผ่าตัดทั้งหมดเนี่ย 8 ห้องพร้อมกันนะครับซึ่งได้ ช่วยเหลือแล้วก็ดูแล ผู้ประสบ ในสถานการณ์นั้นนะครับ ตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงทุ่มกว่านะครับ พูดง่ายๆจนสุดเลยจริงๆนะครับ แล้วในปัจจุบันนะครับในส่วนของเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีการปรับปรุง นะครับหน่วยงานขึ้นมาบางส่วนแล้วก็มีการจัดทีม ล่าสุดก็คือทีมตอบโต้ภัยพิบัตินะครับ ที่จะสามารถเข้าไปยังในที่เกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับเมื่อได้รับการร้องขอนะครับ แล้วก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็มอนิเตอร์เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นกรณีของ อุทกภัย พายุหรือไฟไหม้หรือแม้กระทั่งกรณีของแผ่นดินไหวทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พื้นที่ต่างๆในประเทศไทยแล้วก็ ด้านนอกประเทศเราด้วยนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาการของหน่วยแพทย์กู้ชีพวชิรพยาบาลยังไงบ้างครับ
ในส่วน ของกู้ชีพวชิระในส่วนของหน่วยแพทย์กู้ชีพวชิรพยาบาลนะครับในอนาคตเราพยายามพัฒนาและปรับปรุงให้สามารถที่จะเท่าเทียมกับหน่วยงานกู้ภัยระดับนานาชาตินะครับโดย มีแผนที่จะ พัฒนาแล้วก็สร้างทีม กู้ภัย ค้นหาและกู้ภัยนะครับที่มีศักยภาพระดับนานาชาติก็คือทีม SAR หรือว่า Search and Rescue นะครับ ซึ่งสามารถที่จะออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ
มาดูในเรื่องของความพร้อมของตัวบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆคิดว่าเรามีความพร้อมเหมาะสมกับเมืองที่เป็นเมืองที่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครไหมครับ
ในส่วนของ โดยทั่วไปนะครับแต่ละหน่วยงานก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของวชิรพยาบาลคงจะเป็นตัวสนับสนุนมากกว่านะครับเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนหน่วยงานต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสปภ.สำนักการแพทย์หรือว่าหน่วยงานอื่นๆได้นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับเราคงจะเป็นตัวเข้าไปประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้นะครับเราก็มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกรณี อุปกรณ์ผจญเพลิงนะครับ ค้นหากู้ภัยเบื้องต้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัดทางค้ำยันนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ดำน้ำเพื่อที่จะช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำได้ด้วยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตัวของบุคลากรตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว
พัฒนาขึ้นครับมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
การมาประชุมร่วมกับหลายหน่วยงานในครั้งนี้คิดว่ามันจะเกิดผลดียังไงเกี่ยวกับการป้องกันภัยในกรุงเทพมหานครครับ
คงจริงๆกรณีนี้นะครับคงจะเป็นการ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับคงไม่จบภายในวันเดียวแน่ๆนะครับเพียงจะต้องนำพวกนี้อัตราของแต่ละหน่วยงานให้ลดลงแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาและประสานงานกันได้ต่อไปนะครับเพราะแต่ละหน่วยงานคงจะมีแผนของตัวเองอยู่นะครับซึ่งแผนแต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะซ้ำซ้อนก็ได้นะครับหรือไม่ตรงกันเลยก็ได้หรือบางหน่วยงานอาจจะไม่มีแผนเลยก็ได้นะครับงั้นเราต้องพยายามทำให้ทุกหน่วยงานสามารถ นำแผนต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมาบูรณาการให้ได้กันนะครับ
ต่อจากนี้ไปอีก 6 เดือนข้างหน้าหลังจากได้หารือร่วมกับ 12 หน่วยงานด้านการป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างบูรณาการในกรุงเทพมหานคร และจะมีคู่มือประสานแผนของหน่วยงานต่างๆในการรักษาพระนครจากภัยพิบัติซึ่งถือว่าเป็นเมืองแรกในกลุ่มประชาคมอาเซียนภายภาคหน้าในอนาคตกรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะมีการประสานขอความร่วมมือกับรัฐบาลเพื่อให้การป้องกันและการช่วยเหลือไปในทิศทางเดียวกัน จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทินภพพันธนาม Komchadluek tv รายงานครับ
นี่ก็เป็นมาตรการของทางกรุงเทพมหานครนะคะที่เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะก็เพื่อให้พวกเรานะคะมีความพร้อมในการเตรียมพร้อมรับแล้วก็ป้องกันรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เองเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆเองก็ต้องมีความพร้อมด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสู้กับภัยแล้วนะคะดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ